ที่ 8 ธันวาคม 2564 นะคะ เราลงงานเช้าตอน 2 โมงนะคะ เราจะมาลองดูนะคะว่าถ้าลงงานเช้านี่มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่ก่อนที่เราจะมานี่คือเราเช็คเครื่องแล้วก็ลับมีดให้คมก่อนแล้วนะคะ ฟางตรงนี้ค่อนข้างหนานะคะ เป็นฟางใกล้บ้าน นา12 ไร่ของเรานะคะ มาลองรอบหนึ่งแล้วค่ะไม่ได้ ก็เลยทิ้งระยะไปประมาณ 3 อาทิตย์ ชาวนาข้างเคียงนี่ก็ยังอยากอัดด้วยนะคะ แต่ว่าลงไม่ได้ สาเหตุหนึ่งก็คือ เขากลัว ฟางเขาโดนวัวควายย่ำนะคะ โอ้ หญ้าของตาเลียวน้อยคืองามคักเถอะวะ นู่นนะคะ เป็นหญ้าเนเปีย โอ้ก็ยังมีขี้ควายตรงนี้เลยนะนี่ แสดงว่าควายมาถึงตรงนี้เลยดินี่ เมื่อวานพี่โต้งดูรถของเราแล้วก็แนะนำมานะคะว่าโซ่ตรงชุดมัดนั่นน่ะหย่อนไปหน่อย ตอนนี้เราตึงแล้วนะคะ ขอบคุณพี่โต้งมากนะคะ ที่ช่วยดูช่วยแยงน้องเนาะ เดี๋ยวไปดูรถกันตรงไหนโซ่ชุดมัด วันนี้เมื่อวานพี่โต้งแนะนำมานะคะว่าโซ่ตรงชุดมัดนี่มันหย่อนเนาะ ตอนนี้เราทำให้เขาตึงแล้วนะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะ เมื่อวานคือหย่อนมาก ตัวนี้ก็คือตึงแล้ว
เจอลืมโมที่เมื่อกี้นี่
อันนี้เป็นชุดพัดลมนะคะ เราติดตั้งชุดพัดลมไปแล้ว ทำให้อาการของการก้อนฟางแตกนี่หายไปเลย เมื่อวานแตกกี่ก้อนล่ะ
เดินก้อนเดียว
แตกก้อนเดียว 300 ก้อน แตกก้อนเดียว อ๋อ ที่แตกเพราะว่าลืมเปิดพัดลมอีกต่างหาก อันนี้นะคะ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมมือสองญี่ปุ่นเก่านอกเลยนะคะ ที่เลือกตัวนี้เพราะว่าแฟนบอกว่ามันแข็งแรงนะคะ แล้วก็ การหมุนมันแรงกว่า ของไทยเนาะ ของไทยถ้ามือหนึ่งนี่850นะตัวเนี้ย แต่นี้เราเอาตัวมือสองเก่านอกญี่ปุ่น ตัวมอเตอร์มันใหญ่กว่าด้วย แล้วเหล็กนี้ซื้อมาจากเตี่ยทำไร่300 บาท กิโลละ30 บาท
นี่นะ
เห็นนิดเดียวนี่หนักตั้ง10 กิโลนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่จริงๆอ่ะไม่ต้องใช้เหล็กหนาขนาดนี้ก็ได้
เราขาย8 บาท เอาผมขาย8 บาทเอง
แล้วกุญแจบ้านมา ไปเอาแหวนจะหน่อย
อยู่ตรงนั้นแหละ 8 บาทอะไรเขารับซื้อ12 13 บาทกันแล้วพะไง
เป็นไงอะไรก็เขามาซื้อแค่นั้นเนาะมีแค่2 กิโลเนาะ
ตอนไหนตอน
นี่ตั้งแต่นานแล้ว
ไอ้นั้นนานแล้วตอนนี้มันขึ้นแล้วพี่
ขายจักรยาน เอ้า อันเล็กจักรยานนั้น เขาซื้อไม่เหมือนกัน
บอกคือกันน่ะเนาะเหล็กจักรยานว่าแม่นเหล็กอันนั้นเนาะ
เออแมนอยู่จบ
เออถ้าเหล็กแบบนี้มันแพงดิไม่หรอกถ้าตอนนี้เขารับซื้อ14 บาทเลยดิพี่จุ๋ม
นี่นะ
เออ
แม
ก็มั่นขายให้เราอันนี้เตี่ยทำได้นี่คือซื้อกันด้วยกันบ่อยแกเลยให้เฉยนะนี่30 บาท
นี่
ถ้าคนอื่น45ดิ
แม่บักคักเตะ
บอกคักละเนาะก็ตอนนี้ค่ะใครมีเหล็กนะคะขายเลยนะคะ
มีที่ไหนมันต้องไปซื้อมาเหมือนเดิมเลยเนาะ
ถ้าใครมีเศษเหล็กนะคะตอนนี้เขารับซื้อ14 บาทเลยนะ
กูดังเลยไอ้ยังสั่ง
เมื่อ
อ้าวโซ่เก่าเนาะ
<laughs> ดูไอ้ลูกน้องมัน
แล้วมาถืออีก
เออมีหลายเติมอยู่ด้วยน่ะได้หลายกิโลอยู่เนี่ย
ตรงไหนตรงไหนเศษเหล็กมึง
กองอยู่นี่
ของข้างเสาน่ะ
มันอ่านกินของเราแล้วนะคะเราต้องระวังตัวไว้
โซ่เด้ได้หลายบาทเด้อ14 บาท โซ่มันใช้ไม่ได้แล้วเนาะ
โซ่
เออปุ้งไปเลยก็ได้มันลวกว่ะ โซ่น่ะ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ เอาไว้ขาย8 บาทบอก
เอาไว้ขาย8 บาท
เมื่อนั้นยังเอาไปขาย8 บาทเนาะปีที่แล้วเนาะ
แต่สุดเหลือโตนเนาะ ซื้อมาตั้งเท่าไหร่วะ25,000ขายได้เท่าไหร่โล โซ่คู่หนึ่ง ขางเดียวพร้อมได้6,000บ่เหรอ4,000กว่าจ้อยโอ้เนาะเอาพวกนี้พาเรานอกประเด็นอีกแล้วพี่น้อง เขาจะพาดูพูดถึงเหล็กเนี่ยอันนี้ก็เหล็กหนาโพดบอกเขาแล้วนะว่าไม่ต้องใช้เหล็กหนาขนาดนี้ก็ได้แต่เขาบอกมาเอาแบบที่แข็งแรงมา
บอกเอาเล็กรูก็ได้เด้อ เนาะ
เอาดีไป
เอาเล็กรูปวดอยู่เลย ปวดโค้งอะไร
โยกไปโยกมามันก็ไปละเนาะ อันเนี้ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ1,150 บาท
ได้สำนันนะ
ใช่ไหม300เอ้าไม่ใช่นี่ว่ะอันนี้300อันนี้450ก็750เองเด้ ถ้าให้ทางร้านมันติดมันเอา1,000เลย
ไหน
เพราะว่าแต่ว่าของเขาติดตัวใหม่ให้เนาะไม่ว่ากัน ถ้าติดตัวใหม่ตัวนี้มัน850แต่ว่ามัน
พูดแรงดิคือไม่เห็นไหมพัดลมหลังแมคโครอ่ะปี๊ดเลย
แต่ว่าไอตัวพัดลมที่ว่าไปซื้อที่ร้านแอร์ตัวนั้นมันเล็กกว่านี้
ใช่นะ
เออ เขาว่ามันกี่โวลต์นะตัวนั้นน่ะ
อันนี้12ใช้แบตลูกเดียวก็12แต่ลูก
เนี่ยไอพอติด พัดลมใส่ชุดมานะคะอาการแตกนี่หายไปเลย เนี่ยมันต้องให้มันสะอาดเนาะไอปากนกแก้วตัวเนี้ย โอเคถ้าพี่น้องท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องชุดมัดแตกในเบื้องต้นนะคะแนะนำนะคะ ให้ติดพัดลมชุดมัดเนาะ
ติดแล้ว
โอเคค่ะ
น้ำตา
อันนี้ทำอะไรกันนี่มาทำอะไรกันนี่มายืนตากแดดเล่นนี่
โอ้อุ่นเนาะอุ่นร่างกายมีแรง
เอ้ ย
จนเป็นหวัดเนาะเมื่อคืนกินยาไปนอนตื่นสาย ยามันทำให้นอนตื่นสายได้ไหม
ความขี้เกียจมากกว่านะคะนั่นก็ไปโทษยาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ตื่นมาโอ้6 โมงกว่าแล้ว
อันนี้ก็ตึงโซ่แล้วนะคะตึงโซ่นี่ก็แค่ปรับลูกอันนี้เนาะ ลงมา แล้วตรงนี้ไอ้เข่งตรงไหนล่ะ โอ้นี่ตรงขางนี่เนาะ เออปรับให้มันตึงเนาะ
กินแล้ว
โอ้ยขอบคุณ FC หลายๆด้วยค่ะที่แนะนำเข้ามา โอเคปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะคอยดูกันนะคะ
เอาไปตั้ง เกียบ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เอา เก็บความรู้ได้เล็กน้อยมาฝากกันนะคะถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด
ลองลงมา
Subscribe ให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ทู
เราได้
อันนี้ลูกชายสองตัวน่ารัก
สนอบหนู
<laughs> ดำดำแม่ชอบน่ารัก
หน่วย จริงเองกับทำไมดึงได้เยอะมาเยอะ รถจักรยานมาปั่นบานเป็นงานเด็ก
มาเที่ยวทุ่งนา
ติงโมลัง